ประกันชั้น 1 แล้วครอบคลุมแล้วไม่ต้องทำพรบจริงไหม เพราะซ้ำซ้อน ตอบได้เลยนะคะว่าไม่จริงค่ะ กฎหมายในกรมธรรม์ระบุไว้ชัดเจนนะคะ ในหมวดความรับผิดต่อบุคคลภายนอก กรณีที่เราชนบุคคลภายนอกบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็ตาม ในหมวดความรับผิดบุคคลภายนอกในประกันชั้น 1 บอกไว้ว่า กรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดและละเมิดไปชนคนอื่น ให้เราใช้ส่วนเกินสูงสุดของพรบเท่านั้น หมายความว่าให้พรบจ่ายก่อนให้เต็มวงเงินให้สูงสุดของวงเงินพรบก่อนนะคะ ประกันชั้น 1 จึงค่อยจ่ายส่วนเกินจากพรบ ยกตัวอย่างเช่น เราชนคนอื่นบาดเจ็บ มีค่ารักษา 200,000 บาท พรบจะต้องจ่ายก่อนนะคะ เต็มวงเงิน 80,000 บาท แล้วส่วนเกินอีก 120,000 บาท ประกันชั้น 1 จึงค่อยจ่ายค่ะ ดังนั้นถ้าพรบเราขาดหรือพรบเราไม่มี ส่วนแรกที่เราต้องจ่ายก่อนนั่นก็คือ ส่วนเกินสูงสุดของพรบที่เหลือประกันชั้น 1 จึงจะจ่ายนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ กรณีเสียชีวิต หากคู่กรณีเรียกมา 1 ล้านบาท 500,000 แรกพรบจะต้องจ่ายให้เต็มวงเงินก่อนนะคะ ส่วนเกินจากพรบ 500,000 ประกันจึงจะจ่าย เพราะฉะนั้นถ้าพรบยังไม่จ่ายหรือพรบขาดประกันชั้น 1 ก็จะไม่จ่ายในส่วนนี้ ดังนั้นต้องให้พรบจ่ายก่อน พรบขาดเราต้องจ่ายเองนะคะ หากเข้าใจผิดเข้าใจใหม่นะคะ